อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่พี่วิทย์บอกไว้ก็คือกระจุกอยู่มากเลยนะคะในเมืองหลวงในหลายเรื่องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของภาคการศึกษาค่ะเราจึงเห็นความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นอย่างมากทีเดียวตามเรื่องนี้กันใน Economic Focus ค่ะ หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่องของคำขวัญวันเด็กนะคะเราเพิ่งผ่านวันเด็กกันมาในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้นะคะแต่ว่าเป็นคำขวัญอีกมิติหนึ่งนะคะจากทาง ที ดี อาร์ ไอ นะคะคำขวัญนี้คุณธันหวิทย์ฐิติรัศกุลนะคะเป็นนักวิจัยจากสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยให้คำขวัญไว้แบบนี้ค่ะบอกว่าเด็กไทยในคำขวัญจะไม่เป็นแค่ฝันต้องปรับระบบการศึกษานะคะซึ่งคำขวัญนี้ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าเน้นย้ำเป็นเรื่องของระบบการศึกษาของบ้านเราสิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือข้อมูลจากสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ค่ะชี้เห็นว่าประชากรกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดนะคะหรือว่ากลุ่มที่เป็นท็อป สิบ นะคะมีกำลังจ่ายสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยนะคะเข้าเรียนต่อระดับมัธยมปลายนะคะหรือว่าทางด้านของปวชรวมไปด้วยเนี่ยได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปต่อระดับปริญญาตรีนะคะหรือว่าปวส เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแปลว่าก็ยังสามารถอยู่ในระดับการศึกษาระบบการศึกษาต่อเนื่องไปได้จนถึงระดับปริญญาตรีถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณผู้ชมดูฝั่งขวามือสิคะกลุ่มอีกกลุ่มที่ถือว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ท้ายนะคะหรือว่า bottom สิบ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยที่มีกำลังจ่ายน้อยที่สุดยากจนที่สุดเนี่ยเขาเข้าเรียนต่อมัธยมปลายรวมปวชเนี่ยได้ไม่ถึงครึ่งนะคะแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและถามว่าจบปวชหรือมปลายแล้วไปต่อได้หรือเปล่าคำตอบคือไปต่อไม่ได้อีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าไปต่อปตรีหรือปวสได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หอศิลปะศูนย์ฝึกอาชีพห้องสมุดก็เป็นอุปสรรคเช่นกันซึ่งมีการสำรวจจาก Kids for Kids นะคะพบว่าเยาวชนไทยอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยไปแหล่งเรียนรู้เหล่านี้ด้วยซ้ำนะคะส่วนในหมู่เด็กที่เข้าถึงโอกาสเองก็ยังขาดทักษะในการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะหรือว่า Self Direct Learning ซึ่งสะท้อนผ่านผลสำรวจนักเรียนไทยอายุ สิบห้า ปีจากผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลหรือว่าตัวพิซซ่าในปี สองพันยี่สิบสอง แปดสิบเอ็ด ประเทศนะคะซึ่งก็พบว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่มั่นใจในการวางแผนการบ้านด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะคะถือว่าเป็นห้าเป็นอันดับที่ ห้า จากท้ายสุดเลยนะคะนี่คือเด็กไทยนะคะส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่สามารถค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากอินเทอร์เน็ตได้นี่เป็นอันดับที่ เจ็ด จากท้ายสุดเลยนะคะและ ห้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถประเมินคุณภาพข้อมูลที่ค้นพบได้ อันดับที่ หก จากท้ายสุดเลยด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณธนวิทย์ยังเสนอแนวทางในการเปลี่ยนระบบการศึกษาด้วย คือพูดถึงปัญหาแล้วก็พูดถึงสิ่งที่จะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาให้ดีขึ้นด้วย อย่างแรกค่ะ ควรปรับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานให้บ่อยขึ้น เนื่องจากว่าหลักสูตรแกนกลางเนี่ยนะคะ ใช้มาแล้ว สิบเจ็ด ปีด้วยกัน ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานค่ะ จึงควรมีการปรับหลักสูตรให้มีเป้าหมายการเรียนรู้ที่ทันสมัย แล้วก็มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดสมรรถนะที่จำเป็นเช่นการปรับตัวการเรียนรู้ได้ตัวเองแล้วก็ทักษะดิจิทัล นอกจากนี้ควรมีการทบทวนหลักสูตรอย่างน้อยต่อเนื่องนะคะ ทุก หก ปีค่ะ หลักสูตรจะได้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ทันโลกมากขึ้น สอง ก็คือเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้นะคะ และการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้นอกระบบด้วย โดยรัฐบาลค่ะควรลงทุนเพิ่มในพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียน ซึ่งอาจจะยึดแนวทางเมืองแห่งการเรียนรู้ของกรุงเทพมหานคร เป็นชุดนโยบายเพื่อเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนก็ได้ รวมทั้งนะคะควรเปิดให้มีโรงเรียนวันเสาร์นะคะ หรือว่าตัว Saturday School ค่ะ เป็นพื้นที่กิจกรรมการร่วมมือกับภาคเอกชน นักวิชาการแล้วก็ภาคประชาสังคม เพื่อที่จะพัฒนาจัดกิจกรรมที่ห้องสมุดหอสมุดสวนสาธารณะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ในชุมชนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานครก็พัฒนาเรื่องนี้อยู่ด้วยเช่นกัน สาม ก็คือเรื่องการพัฒนาธนาคารหน่วยกิตค่ะ คืออะไรคือให้ผู้เรียนเนี่ยสะสมผลลัพธ์จากการเรียนรู้ทุกโอกาสเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียน เรียนรู้ปุ๊บเก็บหน่วยกิตเข้ามาได้สะสมได้นะคะ จะได้เป็นใบเบิกทางในการศึกษาต่อ แล้วก็ควรจะผลักดันให้เป็นรูปธรรมด้วย และพัฒนาให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง และสุดท้ายนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญคือการปรับบทบาทครูค่ะ ซึ่งเดิมทีเป็นแค่ผู้สอนนะคะ ให้กลายเป็นผู้สนับสนุน ควรเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ เป็นผู้สนับสนุน แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ โดยทำหน้าที่เป็น facilitator นะคะ หรือว่าเป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่หลากหลาย และที่สำคัญที่สุดนะคะ ควรให้นักเรียนเนี่ยอยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง มีความใคร่รู้ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็เป็นคำแนะนำสำหรับภาคการศึกษาไทยนับจากนี้ไป ซึ่งไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้วค่ะ
เป็นประเด็นที่ใหญ่มากแต่แทบไม่เคยได้เคยได้ยินข่าวกระทรวงนี้เท่าไหร่เลย แต่ข้อสี่นี่น่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
ยกระดับครู เพราะที่สุดแล้วแม่พิมพ์ที่ดีก็นำไปสู่ลูกพิมพ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ